สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง เป็นองค์ครูเลยนะครับ องค์นี้ สีนี่ ขาวงาช้างนะเพื่อนๆแตกลายงาช้าง สีขาวงาช้างเลยนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ เพื่อนๆดูช่วงพระอุระท่านนะ เราดูดูไหลนะไหลหลุดเรียกว่าไหลหลุดไหลตกนะเพื่อนๆนี่ ดูพระพักตร์นี่เป็นหัวตั๊กแตนเลยนะครับ เกศนี่ เป็นการแทงทะลุซุ้มขึ้นไป เราดู เราดูเนื้อด้านในเห็นไหมครับเนื้อด้านในซุ้มระฆังเนี่ย ม้วนหดยุบเข้าไปเลยนะ นี่แหละคือการแตกลายงาก็แตกอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยจุดนี้จุดเดียว เขาก็จะปีออกนะปีออกลื่นออกไหลออกเห็นไหมครับ เราดูงาช้างนะ ไม่ว่าจะเป็นช้างไทยช้างเอเชียช้างแอฟริกันเนี่ยก็จะมีลักษณะงา โคนงาก็จะสี เหลืองอมน้ำตาลแดงอย่างนี้นะครับ เนี่ยในร่องในหลืบก็จะมีคราบ แคลไซต์อนาโคไนต์ติดอยู่ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆนะ เป็นพระที่มีผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมังผงอิทิเจผงตีนิสิงเห รวม เป็น พระที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลนะเพื่อนๆเราถ้ามีพระแบบนี้เนื้อหาอย่างนี้ทรงอย่างนี้ก็ เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ศึกษาเก็บไว้ ส่อง พระสมเด็จหนึ่งองค์นี่เราไม่สามารถบอกว่าเป็นพระแท้ได้ในเวลาหนึ่งอาทิตย์นะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเนี่ย บางครั้งบางองค์เนี่ยเป็นเดือนนะ ส่องแล้วส่องอีกสัมผัสแล้วสัมผัสอีกนะเพื่อนๆแต่ละองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ รู้เลยว่าองค์นี้แท้วันเดียว อันนี้ประสบการณ์ของพ่อใหญ่มหานะครับเพื่อนๆยิ่งส่องยิ่งลึกยิ่งสัมผัสนี่ยิ่ง เห็นบอกเกิดการ เกิดขึ้นของพระสมเด็จนะ สำหรับพ่อใหญ่มหานะคนอื่นพ่อใหญ่มหาก็ ไม่แน่ใจแต่ถ้าหากว่าเรา เราเชื่อมั่นเราศรัทธาเนี่ย เรามอง แล้วมองอีกนะเอาวางไว้ก่อนแล้ววันถัดไปก็มามอง บางทีเป็นเดือนเรามาดูอีกจุดบางจุดที่เรารู้เราเห็นเราคุ้นตาคุ้นเคยไม่มีเม็ดมวลสาร ไม่มีเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำไม่มี อยู่ดีคืนดีเรามาส่องกับมีกับเจอกับเห็น ถูกต้องไหมเพื่อนๆอันนี้ประสบการณ์ตัวเองนะเพื่อนๆอาจจะมีเหมือนกัน แต่พระมหาคิดว่ามีแน่นอนนะ เหมือนเราได้ยินคำกล่าวว่า สมเด็จวัดระฆังนี่ท่านจะดูท่านจะดึงท่านจะเรียกกันมานะเพื่อนๆเราสวดมนต์เราภาวนาเราแผ่เมตตาอธิษฐานจิต อยู่เนืองนิดเนี่ย มีหนึ่งก็มีสองมีสองก็มีสามก็มาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ อันนี้ด้วยความเคารพนะครับเรา เรารู้เราเห็นเราอ่านอย่างนั้นแต่ว่าประสบการณ์จริงพระมหาก็ เห็นและสัมผัสได้ว่าเป็นเช่นนั้นจริงนะ อย่างองค์นี้นะเพื่อนๆนี่ งดงามทีเดียว เราค่อยๆดูกันนะครับ นี่คือด้านหน้า และจะให้เพื่อนๆได้ดูแบบกล้องขยายใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ดูรอยปูไต่ไหมเพื่อนๆนี่รอยปูไต่ รอยปูไต่นี่เป็นธรรมชาตินะ เกิดขึ้นด้านหน้าด้านหลังคละเคล้ากันไป ลึกตื้น ไม่เหมือนกัน ก็มีร่องรอยการแตกบ้างเล็กน้อยเนี่ยเพื่อนๆเราดูอย่างนี้นะครับ ดูพื้น พื้นด้านหลัง ซึ่งพ่อมหาเคยกล่าวไว้นะ ของแท้ต้องอย่างนี้นะเพื่อนๆบางองค์นี่แตกเฉพาะด้านหน้าอันนี้เป็นคำรู้สึกเป็นคำกล่าวที่ผิดมา ตั้งแต่แรกเมื่อเราเอาขนมปังไปเข้าตู้อบนะเขาก็จะแห้งเกรียมแตกไหมเฉพาะด้านบนด้านล่างเขาก็จะ ธรรมดา นั่นแหละคือการอบการทอดแช่เวฟหมักมา แต่ถ้าโดยความเป็นธรรมชาติพระเป็นร้อยปีเนี่ย ด้านหน้าแตกร้าวรานยังไงด้านหลังก็ต้องมีเข้าโครง การปริแยกแตกบ้างนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็แตกสวยนะแต่ด้านหลังก็มีเข้าโครงการแตก พองามนะเพื่อนๆอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ย เราก็จะเห็น เรียกว่าเนี่ยเป็น เหมือนกับฟองเต้าหู้นะเหมือนกับเกล็ดหิมะ แคลไซต์นะ ปกคลุมค่อยๆขยายออก เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ เห็นไหมครับนี่ความงามของท่าน นี่ก็เม็ดเม็ดเหล็กไหลนะเพื่อนๆเนี่ย ครับแคลไซต์อนาโคไนท์นี่ขึ้นเต็มแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละเพื่อนๆเราดู เนื้อพระสมเด็จเนี่ยเขาไม่ เขาไม่อยู่เขาไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะเพื่อนเขาจะอยู่ของเขาอย่างนี้นะ อยู่แบบนี้ ความงามของท่านนะครับ เราก็จะเห็นเม็ดแดงนะเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเพื่อนๆดูพื้นผิว พื้นผิวพระ สมเด็จเนี่ยเขา เขาไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะเพื่อนๆเนี่ย บางจุดบางมุมก็จะเป็นอย่างนี้ เข้มมากน้อยมากแตกต่างกันไป เห็นไหมครับนี่ งดงามเลยทีเดียว ดูนะครับนี่เราเห็นเม็ดพระธาตุ แดงเลยทีเดียว เห็นร่องรอยเนื้อพระนี่อมชมพูเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ นี่คือด้านหลังพระสมเด็จนะเพื่อนๆนี่เรามาดูเม็ดนี้นะครับ มหัศจรรย์นะเพื่อนๆเหมือนอยู่ในแอ่ง แอ่งสระอโนดาเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเป็นประธานเนี่ยผุดขึ้นมา อีกร้อยปีหรือสองร้อยปีข้างหน้าเนี่ยเม็ดนี้จะต้อง นูนขึ้นมาเยอะนะ นี่ก็ค่อยแตกแยกยุบ เรามาดูด้าน ด้านหลังกันนะ หลังและด้านข้าง ด้วยกล้องแบบใกล้ๆกันนะเพื่อนๆนี่ องค์ขาวงาช้างนะองค์นี้เพื่อนๆ พระยมหาตั้งฉยายท่านองค์ขาวงาช้างเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับเหมือนเกล็ดหิมะไหมครับเนี่ย ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยความงามของท่านนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดดำ เม็ดดำเม็ดแดง เราดูกันแบบใกล้ๆนะเพื่อนๆให้ภาพ ให้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องนะเพื่อนๆสังเกตนะครับนี่เพื่อนๆ เขาขึ้นเหมือนดอกเห็ดเลยนะ แคลไซต์เนี่ย เพื่อนๆเขาขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะ แล้วเขาก็จะแผ่กินบริเวณไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะ เราดูไปเรื่อยๆนะครับพระแท้นี่ แท้ที่องค์พระนะครับ นี่ฉ่ำนวลมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยสีงาช้างนี่ เนี่ยฉ่ำนวล ความงามของท่านเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ โอ้โหแบบฉ่ำเลยนะ ไหลมาเป็นลาวาเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ตามร่องนี่ตามรือเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เหมือน ปล่องภูเขาไฟก็ไหลมา ตามร่องตามหลืบเลยนะเนี่ย เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เราดูไปพร้อมกันให้ภาพให้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องนะ เราไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ให้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่อง องค์ขาวงาช้างนี่คือด้านหน้านะ เป็นจุดๆเลยนะครับเม็ดเหล็กไหลไพดำ ปริแยกแตกร้าวลาน ตามคำที่ครูบาอาจารย์เคยกล่าวไว้นะครับ ความงามเป็นธรรมชาติ ให้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องนะเพื่อนๆค่อยๆดูกันไปนะครับ เนี่ยชัดจุดนะ ให้มันได้ดูชัดๆนะ กล้องขยายก็ขยายพองามนะเพื่อนๆไม่ได้ขยายมาก เอาพอดูได้พอสัมผัสได้นะ เรากลุ่มอนุรักษ์สายอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ ศึกษาเรียนรู้ พระ ตามตำราในตำนานอยู่แล้วนะครับ นี่คือซุ้มระฆังนะครับการแตกงาช้างก็จะแตกงี้นะครับ แตกลายฝางอย่างนี้นะครับ องค์งาช้างแตกลาย แตกลายฝางอย่างนี้นะครับ ยิ่งยิ่งชัดยิ่งสัมผัสนะเพื่อนๆเนี่ย พยายาม พยายามดูพยายามส่องพยายาม ซูมให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ความงามของท่านนะครับ ดูพื้นพระนะ เป็นภูเขาหิมาลัยเลยนะเพื่อนๆนี่พื้นพระเขาไม่เสมอกันนะ เขาราบเรียบเป็นบางจุดเนินสูงต่ำเป็นบางช่วงนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ว่ากล้องพระมหาก็นี่แหละครับ <laughs> ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่ว่า อาศัยความชำนาญในการส่องในการสัมผัส กล้องก็พอดูได้นะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับนี่เรายังเห็นเม็ดเทา เพื่อนๆเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำดูการแตกมุมนี้ของเขานะเพื่อนๆ เนี่ยคลาสสิกไหมครับ เนี่ยคือเม็ดเรียกว่าเม็ดเทา เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเนี่ยคราบแคลไซต์ ขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะเพื่อนๆเราดูตรงนี้นะครับ เป็นจุดๆนะเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะกินออกไปเรื่อยๆแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆคราบแคลไซต์เนี่ยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆ จัดทำคลิปดีๆมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะ เรียกว่า ดูพระสมเด็จนี่เราศึกษาด้วยใจรัก ด้วยศรัทธาของเรานะครับ ไม่ว่าจะดูจุดไหนมุมไหนก็งดงาม สวยงามกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ